สวัสดีค่ะ เย้ วันนี้เรามาแปลกนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยมีที่ถือไมค์เนื่องจากเราสังเกตหลายคลิปแล้วนะคะว่าการที่เราติดไมค์ไว้ที่เสื้อเนี่ย แล้วเราเป็นคนชอบเสยผมมากชอบจับผมมาก มันจะทำให้เสียงแบบกึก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 แล้วก็ฟังไม่ชัดนะคะ เราก็เลย เห็นใน TikTok มาว่ามันมีคนชอบแบบมีที่ใส่ไมค์แปลกๆอะเราก็เลยไม่รู้จะหาอะไรนะคะ แล้วก็เจออันนี้อยู่ข้างๆมือ เพราะว่าช่วงนี้ป่วยไม่สบายนะคะ ไอ มียาอมเยอะมากในห้องก็เลยเอามาถือซะเลย สวัสดีค่ะ โห ไม่ได้เจอกันนานมากอะแบบ ไม่ได้อัด นานมากๆ หลายเดือนมากๆจำได้ว่าตั้งแต่ประมาณช่วงแบบว่าถอดเหล็กใหม่ๆ เอ้ย ไม่ใช่สิ ตอนสิงหา เพราะว่าตอนนั้นมันเป็นวันเกิดฉัน ฉันจำได้แล้ว สิงหาตอนนี้พฤศจิกายนแล้วนะคะขอจัดผมก่อน ขอจัดผมอีกแอะหนึ่งอีกแอะหนึ่งอีกแอะหนึ่ง หน้าปกคลิปไง หน้าปกคลิป โอเค โอเค คือถึงเราจะแต่งตัวติดแกรม เพราะว่าเราถ่ายคลิปตะกี้นะคะ แต่ว่าเรายังเป็นคนเดิมของทุกคนอยู่ อัปเดตชีวิตหน่อยดีกว่า โอเค โอ้โห จะเริ่มจากตรงไหนดี ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนจริงๆนะเนี่ย ตั้งแต่สิงหา จบนู่นจบนั่นมาพฤศจิ โอเค ย้อนกลับไปเลย ย้อนกลับไป ตั้งแต่คลิปล่าสุดที่วันเกิดเราแล้วเราบอกว่า เราก็ได้เข้าร่วมการแข่งขันแข่งขันหนึ่ง ซึ่งแบบว่า มันก็ ค่อนข้าง intense มากๆ แล้ว ก็ สรุปแล้วเราก็ ไม่อยากพูดคำว่าเราทำไม่ได้เลยอะ แต่หมายถึงว่า เราก็ ไม่ได้ละกัน คือไม่รู้จะใช้คำพูดยังไงให้มันแบบว่าใจดีกับตัวเองที่สุดอะ แบบว่า เราทำไม่ได้ เราไม่ได้ถูกเลือก เรา ทำไม่ได้ มันก็อาจจะดูแย่ทั้งหมด แต่ว่าเอาเป็นว่า เราไม่สมหวังละกัน โอเค แล้วทีเนี้ยมันก็เป็นช่วงที่เรารู้สึกว่า self-esteem เราต่ำมากๆ self-esteem แป้งต่ำ เพราะว่าแป้งรู้สึกว่า มันก็กระทบไม่แน่แหละว่าแบบแป้งรู้สึกว่าตัวเองแบบไม่ deserve กับอะไรอะไรอย่าง แบบไม่ได้ดีพอ แล้วก็รู้สึกหลงทาง ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ แล้วทีเนี้ยบวกกับการที่แป้งเนี่ยมีกิจกรรมค่ายรังนกอยู่ด้วย ซึ่งมันเป็นพี่เลี้ยง การเป็นพี่เลี้ยงทุกคนก็น่าจะรู้ว่ามันค่อนข้างที่จะต้องใช้พลัง พี่เลี้ยงหมายถึงว่าพี่เลี้ยงที่ดูแลน้องในค่ายนะคะ แล้วเราก็ต้องแบบ boost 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 แบบว่าคอยแบบดูแลน้องๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็เป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างจะต้องใช้ energy เลยล่ะ แล้วแป้งก็รู้สึกว่า ตอนที่แป้งสมัครไปเนี่ย แป้งอยากทำสิ่งนี้มากๆ แล้วก็คิดว่าตัวเองทำได้ แต่กลายเป็นว่าพอ mental เรามันเปลี่ยนอะมันไม่ stable มันก็กลายเป็นว่า เราอาจจะแบบ เราเหมือนแบบเหมือนเรายังไม่ได้เป็นคนที่มีความสุขเองจากข้างในเลยแล้วเราจะไปส่งต่อความสุขให้ใครได้ยังไงวะ feel นั้น แต่ทีเนี้ยในเรื่องราวหลายๆหลายๆเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันก็สอนแป้งอะไรหลายอย่างแล้วมันก็ทำให้แป้งเนี่ยเป็นคนค้นพบตัวเอง เยอะขึ้นเหมือนกันโอเคอย่างแรกเลยที่แป้งรู้สึกคือ แป้งเพิ่งรู้ตัวว่า ตัวเองเป็นคนยึดติดกับอดีต จริงๆ คือ บางคนอาจจะบอกว่า ปัจจุบันมีความสุขที่สุดแล้วแต่สำหรับแป้งอะแป้งเป็นคนยึดติดกับอดีต เห็นได้ชัดจากการที่ไม่ว่าแป้งทำอะไรก็ตามมันจะมีช่วงเวลาที่เรามีความสุขมากๆในอดีต แล้วเรากลัวการเปลี่ยนแปลง แบบเราเคยสนิทกับคนคนนี้มากๆเราเคยคุยกันอยู่ทุกวันแล้วจู่ๆพี่เขาจะเรียนจบแล้วพี่เขาเปลี่ยนไปแบบไม่ค่อยมีเวลาหมายถึงแบบว่าไปอยู่ใน position ที่มันต่างออกไปแต่เขาก็ยังเป็นเขานะแต่เรารู้สึกว่าเรากลัวการเปลี่ยนแปลงเราเป็นคนที่ติดอดีตตรงนั้นที่มันมีแต่ความทรงจำดีๆที่มันแบบที่มันสวยงามอ่ะ แล้วแบบ มันก็แอบแย่นิดนึงเพราะมันทำให้เราอ่ะเป็นคนไม่มีความสุขกับปัจจุบันด้วยเพราะว่าเรามัวแต่คิดว่า ตอนนั้นอ่ะมันดีเนาะตอนนั้น มันดีกว่านี้ตอนนั้นมัน มันดีกว่าที่เป็นอยู่ตอนเนี้ยแล้วมันบางทีตรงหน้าเรามันอาจจะดีก็ได้แต่ว่ามันทำให้เรากลายเป็นคนแบบว่า ไม่ grateful ที่แบบว่า เรายังอยู่ตรงเนี้ยอยู่ เพิ่งค้นพบจริงๆแบบว่า อ่ะใน TikTok แป้งเนี่ยแป้งอาจจะทำคอนเทนต์คือ ช่วงนี้คือแบบช่องก็เติบโตขึ้นนะคะอาจจะไม่ได้แบบ ยิ่งใหญ่อะไรขนาดนั้นแต่ว่า มันก็เติบโตขึ้น แล้วก็เหมือนแป้งก็ทำคอนเทนต์ตอนนั้นนะตอนนั้นคือเมาแล้วทำคอนเทนต์นี่ กินโรตี ดูแชทเพื่อนกินโรตีโมดิแล้วแบบคิดถึงคนเก่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบเหมือนที่เรารู้สึกตัวเองได้อะเพราะว่า มันเป็นการที่แบบว่าเราแบบ คิดแค่ได้ว่าเฮ้ย เราเนี่ยเป็นคนชอบอะไรเก่าๆเนาะ เหมือนแบบเหมือนแซวตัวเองเรื่องแบบแฟนเก่าว่าเราเนี่ยเป็นคนชอบอะไรเก่าๆคนเก่าๆแต่ว่าจริงๆแล้วมันดันกลายเป็นแบบเรามารู้ตัวว่าไม่ใช่คนเก่าเว้ยที่เรายึดติดมันคืออดีตมันคือทุกอย่างมันคือ เราที่เคยมีความสุข ในอดีตอะที่ไม่ใช่ปัจจุบันอะ มันก็พยายามปรับแก้กันไปพยายาม เดี๋ยวนี้แป้งก็อยู่กับปัจจุบันมากขึ้นแล้วก็พยายามคิดว่า ไม่ว่าเรื่องมันจะดีมันจะร้ายหรือว่า มันจะแบบ เหนื่อยยากอะไรแค่ไหนมันจะเกิดขึ้นแค่แป๊บเดียวแบบสมมติวันนี้เหนื่อยมากๆมันก็จะเป็นแค่เรื่องของวันนี้แล้วมันก็จะเหนื่อยแบบช่วงไหนที่วุ่นมากๆแบบสอบติดกันอะไรเงี้ย อึบเอาไว้แล้วรู้ว่ามันจะผ่านไปมันจะผ่านไปจริงๆซึ่งมันก็ต้องผ่านไปจริงๆอยู่แล้วแล้วมันทำให้เราแบบไม่โอเวอร์เวมกับการแบบว่า ต่างๆในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ดีขึ้นนะคะแล้วช่วงนี้แป้งก็ เป็นช่วงที่ใกล้สอบแบบว่า final แล้วมันก็จะเริ่มว่างขึ้นนิดนึงหลังจากที่เรายุ่งมาตลอดนะแล้วมันก็กลายว่าเราได้อยู่กับตัวเองมากขึ้นได้ดูหนังได้แบบว่าทำอะไรเยอะมากขอ mention ถึงหนังแบบหลายๆเรื่องที่แป้งดูไม่รู้ทุกคนเคยดูไหมเรื่อง Dead Poets Society แป้งอะตอนเปิดมานะเคยพยายามจะดูหนึ่งรอบแล้วดูไม่จบเพราะรู้สึกว่ามันไม่สนุกแล้วมันก็น่าเบื่ออะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้ จู่ๆก็โอเคดูจนจบ ร้องไห้หนักมากแบบ อยากแปะคลิปให้ดูเลยแต่ขี้เกียจตัด <laughs> ร้องไห้แบบหนักมากๆอะคือไม่รู้ทำไมถึงแบบร้องไห้หนักได้ขนาดนั้นแบบมันคือหนังที่แบบ inspire เรามันคือหนังที่บอกเราว่าแบบเรามีชีวิตอยู่เพื่อแบบ เพื่อความฝันของเราจริงๆอะเราไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อมีชีวิตอยู่เฉยๆอะแต่ we have something that we wanna achieve it อะ แล้วก็ ยังทัชใจอยู่เลยตอนนี้คือหนังในดวงใจแป้งนะจริงๆอะแบบหนังเรื่องที่แป้งรู้สึกว่าขึ้นหิ้งสำหรับแป้งคือแบบLittle Women แล้วก็Eternal Sunshine of Spotless Mind ซึ่งแต่มันจะออกเป็นหนังรักสักนิดนึงถ้าเรื่องที่สองนะแต่ Eternal เนี่ย แค่ดู Edit ก็ร้องไห้แล้วก็รู้สึกว่า มันคือมันเล่นกับพล็อตของมันมันเล่นกับการแบบว่า ลบความทรงจำอะไรอย่างเงี้ยแบบ มันก็เป็นเรื่องปกติแต่ Dead Poets Society เนี่ย เด็กผู้ชายครูแล้วทำไมเราถึงร้องไห้ มันก็เลยรู้สึกว่าแบบ good movie can change life จริงๆอะแบบ ก็ดีใจที่ได้ดูแล้วก็ทุกๆอย่างมันก็เป็นกระบวนการเติบโตที่ เราต้องเจอนั่นแหละ มาพูดถึงหนังยอดฮิตตลอดกาล About Time About Time เนี่ยเป็นหนังที่แป้งอะเคยดูแล้วบ่อย แต่ไม่เคยจำได้ หมายถึงว่าช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่แป้งรู้สึกว่าแป้งจะกลับมาดูหนังแบบจริงจัง ตั้งใจ ก็คือเวลาดูหนังเนี่ยจะอยู่ใน memory แล้วตอนนี้ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยก็ดูแต่ก็แบบจำไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยแต่ตอนเนี้ยโอเค มาดู แล้วแบบ เพิ่งมารู้ว่าแบบมัน simple มากๆเลยอะแบบ แป้งชอบที่ ทิมบอกว่า ความลับอะความลับของพ่ออะนั่นก็คือการที่แบบว่าเราใช้ชีวิตทุกวันให้เหมือนเรากลับมาแก้ไขมันแล้วเป็นครั้งที่สองอะ เวลาฟังแล้วมันจะสะอึกอะแบบแป้งรู้สึกว่าถ้าเราทุกคน คิดสิ่งนี้ได้ ทุกเช้าอะ มันจะทำให้ วันของเราเป็นวันที่ดีขึ้นมากๆมันจะทำให้เรารู้ว่า เรามีสิทธิ์ใช้วันนี้แค่วันเดียวนะจริงๆ ถือเป็นหนังดีอันนึงที่ ควรดูเผื่อแบบมันจะ inspire เราในสักทางใดทางหนึ่ง แต่ช่วงนี้แป้งก็กลับมาออกกำลังกายนะครับ ก็รู้สึกดีนะ แป้งไปคิดว่าการออกกำลังกายบางทีเป้าหมายมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่แบบการลดน้ำหนัก แต่ว่ามันคือการที่เราได้ plan เราได้มีวินัยกับตัวเอง แล้วมันทำให้เรารักตัวเองมากขึ้น จากที่แบบ แป้งคงไม่บอกว่าแป้งเกลียดตัวเองแล้วตอนนี้ แต่ว่าอาจจะเป็นเฉยๆกับตัวเอง อาจจะทำให้เราแบบ feel alive อะบนโลกใบนี้มากขึ้นมั้ง แบบตื่นมาแบบ จดจ่อรอคอยเช้าวันพรุ่งนี้ว่าเราจะออกกำลังกายอะไรและกินอะไรและทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นแนวคิดที่ดีถ้าแบบ คิดขึ้นมา มันมีเยอะมากเลยที่แบบให้อัปเดตในหัวแล้วทุกครั้งที่แป้งอัดคลิปลง YouTube แป้งจะแบบ out of nowhere จู่ก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็ถ่ายเลย ซึ่งก็ จะคิดเรื่องไม่ออกอะไรอย่างงี้ แต่ก็เป็น ไดอารี่เนาะ เพราะว่า คลิปล่าสุดนู้นนานมากๆแล้ว แล้วแป้งทำอะไรอีก ขอแป้งเป็น MC Open House ก็ ดีใจที่ได้กลับมาจับไมค์อีกครั้งหนึ่ง แบบดีใจจริงๆอะไรอย่างงี้ แล้วก็ค่ายรังนกที่ทำไปอะพี่เลี้ยงอะมันเป็นอะไรที่แบบว่า คือมันจะมีจังหวะที่แบบเรายืนมองทุกอย่างมันเกิดขึ้นตรงนั้นเว้ย แล้วเราก็จะคิดว่าแบบเชี่ยคนทั้งหมดเนี้ยแบบสตาฟในค่ายเนี่ย คนในคณะที่ทำสิ่งเนี้ย ไม่ได้ตังค์ไม่ได้อะไรเลย แต่คือทุกคนแม่งแบบทุ่มเทเพื่อน้องกันจริงๆ แบบรวมถึงเรารวมถึงเพื่อนเราแบบทุกคนมันทุ่มเทเพื่อให้น้องแบบ happy อะแบบคุ้มเงินที่แบบว่า จ่ายมาอะไรเงี้ย มันก็เลยรู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบ ต้อง experience เองอะมันถึงจะรับรู้ถึงความตื้นตันนั้นว่าแบบเชี่ยเราทำสิ่งสิ่งนึงเพื่อคนกลุ่มนึงโดยที่ เราไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรเลยอะมันดีจัง มันแบบมันเพียวจังที่ได้รู้สึกอย่างเงี้ย ช่วงนี้แป้งก็ไปหานักจิตมา2ครั้ง เหมือนแต่ก่อนอะไปหาจิตแพทย์ แต่ว่าแป้งไม่อยากกินยาแล้ว แป้งก็เลยไปหานักจิต ก็โอเคนะ อะไรเงี้ย ก็ อาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่เล่าไว้นี้ไม่ได้ แต่ว่าแป้งก็รู้สึกว่าชีวิตมันก็คงจะให้เราแบบว่ามันเป็น challenge ที่แบบปลดล็อก ปลดล็อก ปลดล็อกไปแบบ ทีละขั้นน่ะ มันก็คงจะมีด่านบางด่านที่เราผ่านมา แต่เราไม่ได้3ดาว แล้วเราก็รู้สึกว่าเรายัง stuck กับตรงนั้นอยู่ ซึ่งมันไม่มีประโยชน์แล้ว เพราะเราผ่านมันมาแล้ว เราทำได้แค่เดินหน้าไปด่านต่อไป การที่เราแบบมัวแต่ไปคิดว่าทำไมเราถึงได้แค่ดาวเดียววะ ทั้งที่แบบ มันควรจะเป็นแบบ achieve 3ดาวอะ มันไม่ได้ประโยชน์อะไร ก็เลยรู้ว่า ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะอยู่ตรงนั้น ก็ควรจะ move on เดินหน้าต่อไป ตอนนี้ยังทำไม่ได้อาจจะทำได้ในด่านที่500ด่านที่100อาจจะยังติดอยู่กับด่านที่50แต่แบบมันคงจะมี chapter นึงที่เรารู้สึกว่า มันดีแล้วที่มันเป็นอย่างนั้น แล้วมันก็มีทางของมันที่กำหนดไว้แล้วว่ามัน have to be that way อ่ะ อันนี้ปลอบใจตัวเองเลยว่ะ feel นั้นคือ a lot is happen จริงๆอ่ะ แล้วมันแบบมันตีกันในหัว แล้วมันก็ แค่เอามาอัปเดตเฉยๆว่า ใกล้จะปลายปีมากๆแล้ว เดี๋ยวก่อนปลายปีจะออกมาอีกสักคลิปนึง แล้วเดี๋ยวมาอัปเดตนะว่า ชีวิตในปีเนี้ยมันแป้งเป็นแป้งคนไหน เติบโตขึ้นเยอะมากไหมอะไรอย่างงี้ ไว้เจอกันนะครับ แป้งเวอร์ชัน2025 ก่อนไป 2026